สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า AFK Journey นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Idle นั่นเองนะครับมาพร้อมแผนที่แบบ Open World ขนาดใหญ่ในโลกแฟนตาซีนะครับพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนะครับเกมนี้ภาพสวยนะครับมาพร้อมไฟล์ที่มีขนาดเล็กด้วยนะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวคุณภาพนะไม่กินสเปคเครื่องนะครับเป็นเกมที่เราเล่นได้ชิลๆนะครับมีของแจกมากมายที่เกม AFK Journey นะครับเป็นเกมฟรีไม่มีโฆษณานั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ PC เลยนะครับบนมือถือจะเป็นแนวตั้งแล้วใน PC จะเป็นแนวนอนนั่นเองท่านผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับในเกมนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวกาชาที่เราจะได้รับ 450 โลจากการที่เราเข้าไปเล่นกิจกรรมในเกมอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Idle แบบ Open World นั่นเองท่านผู้ชมครับเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยภายในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับมาพร้อมแผนที่ Open World แบบขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับเราจะค่อยๆเปิดโซนไปเรื่อยๆตามเลเวลหรือว่าตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นถึงนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ในช่วงเปิดตัวเกม AFK Journey นี้นะครับเราสามารถรับฮีโร่ฟรีได้ทุกตัวเลยเพียงแค่เข้าไปเล่นเกมและทำกิจกรรมภายในเกมนั่นเองวิธีการเล่นของเกมนี้นะครับมันจะมีภารกิจอยู่ด้านขวามือตรงนี้เนาะให้เราแตะที่ภารกิจได้เลยนะครับระบบจะทำการพาเราเดินไปคุยกับ NPC แบบนี้นะครับที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทย ด้วยนะครับ
A leaf wearing a hat.
อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองท่านผู้ชมครับนะก่อนที่เราจะไปดู gameplay กันนะครับมีโค้ดอยู่ใต้คลิปด้วยนะครับวิธีการกรอกโค้ดมาด้านขวาล่างนะครับแล้วก็มาที่ฟันเฟืองตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่อื่นๆนะครับแล้วก็รหัสแลกรับตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่โค้ดที่อยู่ใต้คลิปไปนะครับแล้วกดรับนะครับผมตัวนี้อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะสำหรับตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเราก็สามารถกรอกใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะในส่วนของตัวโค้ดเดี๋ยวทีนี้เรามาดู gameplay กันบ้างนะครับเราก็เดินตามภารกิจไปก่อนนะครับภารกิจในช่วงแรกนะครับจะเป็นการพูดคุยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีภารกิจทำการต่อสู้กับเหล่า
With everything that
monster ที่เราเจอใน map นะครับผมอันนี้เราก็พูดคุยกันปกตินะครับแนะนำนะครับใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องนะครับพยายามอ่านแล้วกันนะครับเราจะได้รู้เกี่ยวกับพวกรายละเอียดภายในเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเกมนี้ภาพค่อนข้างลื่นไหลเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่เราก็ทำการวิ่ง
No.
quest นะครับนี่ครับนี่ก็เจอพวก monster ในป่าแบบเนี้ยพอเราเจอ monster เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการต่อสู้กันเนาะเราก็มันจะมีทีมแบบนี้นะครับนะอันนี้ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว skill ตัวด้านหลังนะครับอันนี้มี skill เดียวเนาะในส่วนของตัวการฟื้นคืน HP นะครับเกมนี้มีระบบแพ้ธาตุด้วยนะครับผมนี่ครับอยู่ด้านซ้ายบนนะครับนี่ก็จะเป็นการแพ้ธาตุตามนี้เลยนะครับสีฟ้าชนะ สีส้มนะครับสีส้มชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีเขียวที่เป็นลูกตาอะไรแบบนี้อันนี้วนๆกันนะครับแล้วจริงๆก็มีแสงกับความมืดอีกอันหนึ่งด้วยนะครับนะการจัดทีมของผมนะผมก็จะใช้ในส่วนของแท้งไว้ด้านหน้านะครับ
Yes, as you command.
2 ตัวนะครับเป็นสายโจมตีตัว
Now,
หนึ่งแล้วก็เป็นแท้งธรรมดาตัวหนึ่งเนาะแล้วก็
what seems to be the problem?
มีในส่วนของตัว healer นะครับแล้วแต่นะใครจะใช้ heal ตัวไหนผมใช้ตัวนี้แล้วกัน นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว damage เพิ่มเติมนะครับโจมตีระยะไกล2ตัว เราจะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการกดต่อสู้ได้เลยนี่ครับระบบก็จะทำการสู้ให้แบบนี้นะครับถ้าตรงนี้ถ้ามันแบบไม่รวดเร็วนะครับเราสามารถกดเร่งคูณ2ได้นะครับเพื่อทำความรวดเร็วในการเล่นนะครับแล้วก็กด auto พวก skill ต่างๆได้นะครับแบบสบายๆนะ นี่ครับ นี่ชิวๆกันไปนะครับผมนี่ ปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้นะครับเวลาที่เราเล่นแล้วเราติดภารกิจนะครับเราไปภารกิจต่อไปไม่ได้นะครับก็จะมีด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับให้เราทำการท้าทายนั่นเองผู้ชมครับอย่าลืมเก็บพวกของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับของรางวัลที่เรา on ทิ้งไว้นั่นเองผู้ชมครับแล้วก็ด้านขวาล่างตรงเนี้ยในแต่ละวันนะครับเราสามารถกดเร่งได้2ครั้งนั่นเองผู้ชมครับตรงนี้เราเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันนะพอเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเป็นด่านเหมือนกันเนาะด่าน17 18 19เราสามารถปล่อยสู้ auto ได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าทีมที่เราจัดมันไหวนะครับสามารถลุยไปในด่านต่อไปได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไว้จนที่แบบมันจะไม่ไหวหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะจากนี้นะครับตามแผนที่ตาม map อะไรแบบนี้นะครับมันจะมีกล่องมีนู่นนี่นั่นให้เราเก็บด้วยนะครับเราสามารถเดินเข้าไปเก็บ item ต่างๆได้นะครับนะ ต่อมานะครับเรามาดูด่านการต่อสู้กันเลยนะครับอยู่ที่โหมดการต่อสู้ตรงนี้นะครับอันแรกเราเล่นไปแล้วนะด่าน AFK เมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ดินแดนความฝันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับบอสนั่นเองท่านผู้ชมครับ บอสแต่ละวันก็จะสลับกันไปนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนั่นเองผู้ชมครับมีการจัดอันดับด้วยนะครับนะในส่วนของตัวนี้เราได้อันดับที่เท่าไหร่ของรางวัลก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราไปเล่นเราไม่รู้จะใช้ทีมไหนนะครับดูของชาวบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ทีมชาวบ้านชาวช่องที่เขาใช้อยู่ณตอนนี้อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะเนี่ยเราสามารถกดใช้ทีมเขาได้นะแต่เรายังไม่มี2ตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับเราดูด้วยนะทีมไหนที่เรามีตัวละครครบๆนะครับเราสามารถกดใช้ได้เลยนะครับอันนี้ผมใช้ทีมผมนะไปท้าทายพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นการต่อสู้กับบอสแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะก็ต่อสู้กันชิวๆนะครับต่อสู้จบนะครับคะแนนได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัว item เพิ่มเติมหลังจากจบการต่อสู้ตรงนี้นั่นเองหลังจากจบแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัว item ของรางวัลต่างๆแบบนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะต่อมานะครับก็จะเป็นดวลทรงเกียรตินั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่แบบน่าสนใจนั่นเองท่านผู้ชมครับเราเข้ามาครั้งแรกเขาจะมีให้เราเลือกทีมอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นทีมที่เราได้มานะแต่ว่ามีตัวละครน้อยกว่า5ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำการเปิดตัวละครเพิ่มนะครับนี่เปิดเพิ่ม แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ จับคู่อันนี้จะใช้ตัวละครที่มีในส่วนของตัวระบบให้เราใช้นะนี่ครับทำการต่อสู้นะอันนี้จะเป็นทีมที่แบบเราเลือกมาอะไรแบบนี้นะขึ้นอยู่กับการจัดทีมจริงๆต้องดูแบบค่อนข้างละเอียดนะครับอันนี้ลองดูแล้วก็ลองสู้ให้ดูนะครับน่าจะแพ้นะทีมแบบนี้นะครับหมายถึงทีมผมเนี่ยนะดูครับไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย คือถ้าเราจัดทีมแบบชนะทางแพ้ทางได้ดีครับเราจะชนะนะแบบนี้ก็แพ้กันไป นอกจากนี้นะครับเมื่อเราเล่นไปถึงเลเวลอื่นๆนะครับก็จะมี arena มีบททดสอบอื่นๆเพิ่มเติมให้เราได้เล่นอีกนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดการเล่นเนาะทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการเปิดกาชากันดีกว่านะครับการเปิดกาชานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับบ้านลึกลับนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาตรงนี้นะครับอย่าลืมมาดูที่ศูนย์การค้าก่อนนะครับถ้าเราเคยเปิดกาชามาบ้างนะครับมันจะมีให้เราแลกนะครับสำหรับตรงนี้นะเราก็กดแลกได้เลยนะครับ กดแลกไปอะไรแบบนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้เปิดตรงนี้นะครับ ร้านขุนนางนะครับร้านเหล้าขุนนางตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีกาชาให้เราเปิดนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้นะ ก็มีหลากหลายตู้ด้วยกันนะครับในส่วนของตู้กาชานะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม จะเปิดเลยถ้าผมแนะนำนะครับก็เปิดตู้นี้ดีกว่านะครับ แล้วก็แลกก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิดเลย อันนี้ครับการเปิดแบบอลังการงานสร้างนะในส่วนของตัวกาชานะเป็นการเปิดแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับม่วง3ว่ะท่านผู้ชมครับ ทองบ่หมาโอ้ยทองบ่หมาเรากดข้ามได้เลยนะครับแบบรัวๆนะ
Who's the target?
นี่ครับแต่ว่าตัวละครแต่ละตัวนะครับสามารถอัปเกรดขึ้นสีทองอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับนะเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งนะ จัดมาอีกสักรอบหนึ่ง นี่ครับสีทองมาแล้วสีทองมาแล้วจะเป็นตัวที่เราต้องการหรือเปล่า ข้ามไปก่อน
Welcome to my shop. How can I help you?
นี่ ครับ มาแล้วนะครับ สีทอง ชึบ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวสีทองที่เราได้มานะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวกาชานะ ทีนี้นะครับแนะนำตัวละครที่ควรหาในตอนนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับว่ามีตัวไหนบ้างนั่นเองคุณผู้ชมครับก็จะมีตัวนี้นะครับผมตัวนี้เลยนะครับตัวแรกที่แบบ ควรหามาใช้ในทีมนั่นเองท่านผู้ชมครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นแท้งนะครับที่ดูดซับ damage นะครับแล้วก็โจมตีกลับไปนะครับแล้วก็สโมกี้นะครับตัวนี้นะถ้าถามว่าตัวนี้ดียังไงนะครับก็คือตัวนี้ตีแรงตามเลือดฝ่ายตรงข้ามนะครับเวลาที่เราเล่นไปไกลมอนเลเวลเยอะนะครับตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแนะนำให้หา2ตัวนี้ก่อนนะครับ2ตัวนี้ในทีมนะครับตัวนี้เราได้ฟรีอยู่แล้วเนาะ2ตัวนี้ในทีมนะครับควรหาส่วนใครจะไปหาตัวละครอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในส่วนของ tier list ที่เขาหากันนะตอนนี้ให้นั่นเองผู้ชมครับก็ลองไปหากันดูได้เลยนะครับสำหรับ tier list ตัวละครนั่นเองต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมกันดีกว่านะให้เรามาตรงนี้เลยนะครับตรงกลางที่เป็นรูปหมวกนะแล้วก็อันนี้จะเป็นทีมของเราที่เราใช้อยู่นะครับเกมนี้มีข้อดีนะครับในส่วนของเลเวลเนาะก็คือถ้าสมมติว่าตัวละครเราเลเวลต่ำสุด23นะครับในทีมก็จะเลเวล23ถ้าเราอัพเลเวล2คนนี้ขึ้นไปอีกนะครับในทีมก็จะอัพเลเวลขึ้นไปอีกตรงนี้ดีมากๆเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราอัพไป
You desire an order?
แล้วเราอัพไป เนี่ยทีนี้ลูกทีมเราก็จะเป็น24อันนี้คือดีมากๆเลยนะในส่วนของตรงนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับนอกจากการอัปเกรดตัวละครแล้วนะครับเราสามารถทำการเพิ่มระดับตัวละครเราได้ด้วยนะครับเดี๋ยวหาที่ตัวที่เพิ่มได้เนี่ยแบบนี้ยกระดับตัวละครเรา
I think I grew taller.
เนี่ยครับมันก็จะเพิ่มระดับตัวละครเราอะไรแบบนี้นะครับนะเนี่ยแบบนี้ เนี่ยยกระดับตัวละคร
My little baby keeps growing.
ฟึบ ยกระดับตัวละครเราไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับถือว่าแหลมเลยนะแหลมเลยเนี่ยเพิ่มปุ๊บ
Experience, honed on the battlefield.
นี่ ทีนี้นะครับตัวละครเราก็สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเลเวลได้นะครับพอเพิ่มจุดหนึ่งนะครับมันก็จะมีการปลดล็อก limit นะครับแล้วก็ปลดล็อก skill ใหม่ๆตอนที่เราอัพเลเวลไปอะไรแบบนี้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับมันจะมีพวก artifact ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องเล่นไปอีกไกลนะ artifact เพิ่มเติมนะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ตรงนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับสายอาชีพที่เราใส่ในทีมนะ เนี่ยแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมี recycle ด้วยนะครับ recycle ในส่วนของไอเทมที่เราไม่ใช้นะครับเราก็จะได้ ของเพิ่มเติมมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ artifact อะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเมนูกิลของผมยังไม่เปิดนะต้องเล่นไปถึงประมาณเลเวล30นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนโหมดอื่นๆนะครับก็พยายามดูในส่วนของการแจ้งเตือนด้านขวาล่างตัวนี้นะครับนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับถ้ามีเตือนอะไรเราเข้ามากดรับในส่วนของตัว ของเลยนะครับนะอันนี้ Battle Pass นะครับใครสนใจก็ลองดูกันได้นะอันนี้เรารับ นะทั่วไปกันก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้ามี กดรับนะครับรับของนู่นนี่นั่นภายในเกมแบบเยอะเลยนะครับมี quest ให้เรารับเนี่ย กดรับ quest อะไรแบบเนี้ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับและที่สำคัญคือเกมเนี้ยมันเดินไปไหนมาไหนได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีปลดล็อกบอสเพิ่มเติมด้วยนะครับที่เป็นบอสโลกภายในเกมนะบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มนะครับผมจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากจะติดตามในส่วนของตัวกิจกรรมทางค่ายเกมนะครับสามารถไปติดตามแฟนเพจค่ายเกมใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ